โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับห่างหายกันไปหลายวันซะเหลือเกินนะครับ ในวันนี้ก็เป็นเกมใหม่ประจำสัปดาห์นะสำหรับใครที่อยากจะหาเกมใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาด้วยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย เกมเปิดใหม่แล้วก็ลงให้ทั้ง พี ซี แล้วก็บนมือถือนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Japan Stigmatized Property นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราเนี่ยได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่รักษาเฝ้าระวังทรัพย์สินที่อยู่ในญี่ปุ่นนะครับซึ่งทรัพย์สินที่เราเนี่ยจะต้องเฝ้าระวังไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเนี่ยเราเนี่ยจะต้องสำรวจผ่านกล้องเท่านั้น ซึ่งในการสำรวจมันก็จะมีสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่เราเนี่ยสำรวจอยู่ เมื่อเราสำรวจห้องต่างๆ อาจจะเป็นห้องเดิมหรือว่าห้องใหม่ก็ตาม มันก็จะมีสิ่งที่แบบแปลกขึ้นไป เราเนี่ยจะต้องทำการรายงานของที่มันแปลกไปจากนั้นอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นนะครับเราเนี่ยจะเจอสิ่งลี้ลับมาทำร้ายเราก็ได้ ในการดูกล้องของตัวเกมนี้เนี่ยมันจะดูกล้องในตอนกลางคืนนะครับเนาะมันก็จะมีความสยองขวัญอยู่แล้ว แล้วก็ภาพกราฟิกเป็นในเกมเนี่ยมันจะเป็นภาพกราฟิกที่เป็นภาพจริงเลย แล้วก็เป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองได้นะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะสำหรับใครที่อยากลองเนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมต่อมาที่เป็นแนวฟุตบอลกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Ultimate Football Manager นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Ultimate Football Manager เนี่ยจะเป็นเกมฟุตบอลที่จะเป็นแนววางแผนนักเตะนะครับเพื่อไปแข่งในลีกต่างๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีลีกให้เราได้ไปแข่งขันกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็นักเตะเนี่ยเราเนี่ยสามารถเลือกตัวเก่งๆ หรือว่าเลือกตัวที่เราชอบมาอยู่ในทีมของเราได้เช่นเดียวกันนะตัวเกมก็มีระบบการเปิดกาชาปองมีการอัปเกรดนักเตะด้วยเหมือนกันในเรื่องของกราฟิกมันอาจจะไม่ได้เน้นอะไรมากเพราะว่ามันเป็นแนววางแผนเนาะสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่บวกผสมแนว roguelite กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Astera นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยได้รับบทเป็นผู้กล้าที่จะต้องปกป้องโลกจากเหล่าปีศาจนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะมีระบบ class duo หรือว่าเราเนี่ยสามารถผสมคลาสสองคลาสมาเล่นได้ด้วยนะครับจะแบ่งเป็นคลาสคู่นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีอยู่สี่คลาสตัวละครให้เราได้เลือกเล่นนะครับแล้วก็สามารถตกแต่งตัวละครที่ตามที่เราต้องการ สามารถเก็บของอัปเกรดของได้ จากปีศาจก็ได้เหมือนกัน ในเรื่องของกราฟิกตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่ได้สวยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ แล้วก็ตัวเกมนะครับมันก็จะมีระบบเล่น co-op เล่นกับเพื่อนได้นะสำหรับใครที่อยากเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวยึดพื้นที่หรือว่าแนวยึดเมืองกันบ้างนะครับ แล้วก็เป็นแนวที่ไม่กินสเปคด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Pixel Commander นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Pixel Commander เนี่ยครับเราเนี่ยจะต้องส่งทหารนะครับไปยึดเมืองของศัตรูให้ได้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่ยากเลยที่เราเนี่ยจะต้องส่งทหารไปยึดในพื้นที่ต่างๆ แล้วก็พื้นที่ของต่างๆ จะเป็นของเรา แล้วก็เราเนี่ยจะต้องส่งทหารเนี่ยไปรุมศัตรูให้หมดก็ถือว่าเป็นอันชนะไป ตัวภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยครับเป็นแนว Pixel Art เนาะแล้วก็มือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะครับหรือว่ามองหาเกมเล่นชิวๆอยู่ เกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะฮะเกมประจนภัยที่เราเนี่ยรับบทเป็นนักประจนภัยกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Slay the Titan นั่นเองเนี่ยครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักประจนภัยที่จะต้องไปออกตามล่าสู้กับไททันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้เป็นเกมที่จะเป็นแนว Turn Based อาร์ พี จี แล้วก็คือเราเนี่ยจะต้องจัดทีมเพื่อไปต่อสู้กับศัตรูเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความแข็งแกร่งระดับหนึ่งแล้วก็ในการเล่นของตัวเกมนี้เกมที่เราเนี่ยจะต้องนำการ์ดไปต่อสู้กับปีศาจซึ่งการ์ดแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นความสามารถแต่ละตัวละครที่เราเอามาเนาะเราเนี่ยสามารถจัดทีมตัวไหนชื่นชอบตัวไหนก็สามารถใส่ได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีโหมดเล่นคนเดียวเล่นตาม quest ก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นกับเพื่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีงาน art ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือเกม แล้วก็เป็นเกมแนวนักสืบกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Disco Elysium นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้แต่เป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักสืบที่ต้องสืบคดีต่างๆ แล้วก็ในตัวเกมนี้มันจะเป็นเกมที่แบบถามตอบข้อสอบ สี่ ตัวเลือกนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเลือกบทสนทนาในการตอบระหว่างการเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าบทสนทนาที่เราตอบเนี่ยจะส่งต่อตัวเกมด้วยเหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยจะมีเบาะแสให้เราได้ไปสืบกันเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเกมจะมีงานภาพที่ค่อนข้างจะเป็นงาน art หน่อยๆด้วย ตัวเกมนะครับสามารถเล่นฟรีได้นะครับใน สอง เนื้อเรื่อง แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเสียเงินถ้าอยากเล่นในเนื้อเรื่องเพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกม อาร์ พี จี ตะลุย dungeon หรือว่าแนวประจนภัยกันอีกนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับก็มีเกมประจนภัยที่เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งก็คือเกม อาร์ พี จี Dragon Spira นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องรับบทเป็นเหล่านักผจญภัยที่จะต้องออกไปผจญภัยในดินแดนต่างๆ เพื่อต่อสู้กับปีศาจนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดตัวละครมีการ รวบรวมทีมจัดทีมตัวละครให้มาต่อสู้กับฝั่งปีศาจด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตัวเกมเนี่ยในการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบ Turn Based อาร์ พี จี มีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตาม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นโลกแบบ Open World ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว แปด บิต Pixel Art เลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมใหม่จากทางค่าย Kairosoft กันบ้างอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Final Frontier Story หรือว่าเกมแนวบริหารจัดการเมืองในกาแล็กซี่นั่นเองนะครับสำหรับในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวบริหารที่อยู่ในอวกาศแล้วนะครับก็น่าจะมีความแฟนตาซีระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมของค่ายนี้อยู่แล้วเนี่ยก็คือห้ามพลาดเลยสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีระบบที่สามารถไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นหนักในเรื่องของการต่อสู้มันก็ยังเน้นหนักในเรื่องของการวางแผนบริหารจัดการทรัพยากรกันอีกนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกก็ยังคงเป็นแบบเดิมก็ยังเป็นแนว Pixel Art เหมือนเดิมนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมภาคต่ออีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า War of Insanity ทู นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นเกมภาคที่สองแล้วนะสำหรับใครที่เคยเล่นภาคแรกแล้วก็อยากลองเล่นภาคสองอยู่เนี่ยต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกได้ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว Shooting Horror หรือว่าเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับปีศาจนั่นเองนะครับด้วยการยิงนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างที่ทำมาได้ดีระดับหนึ่งในเรื่องของ cutscene เนื้อเรื่องเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะตัวเกมมันจะพูดถึงเรื่องราวที่เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในฝันร้ายแล้วเราเนี่ยจะต้องออกจากที่นั่นให้ได้ในภาคที่สองนี้มันเน้นกราฟิกที่มีความอัปเกรดเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นของตัวเกมจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองตัวเกมมันจะมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะเพราะว่ากระสุนปืนมันมีจำนวนจำกัดนั่นเองแล้วก็ตัวของศัตรูมันก็มีเยอะพอสมควรนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงอะไรมากประมาณร้อยกว่าบาทนั่นเองนะก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมแนววางแผนกลยุทธ์แล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Raw Heaven Crescent War นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่จะให้เราเนี่ยวางแผนกลยุทธ์เหล่าทหารนะครับเพื่อไปต่อสู้หรือว่าปกป้องเมืองจากเหล่าซอมบี้หรือว่าพวกปีศาจที่มาคอยปกป้องเมืองนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวละครหลากหลายให้เราได้เลือกเล่นกันไม่ว่าจะเป็นนักดาบนักธนูหรือว่ารวมไปถึงอัศวินที่ขี่ม้าก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับตังค์นะก็คือเราเนี่ยจะต้องซื้ออัศวินมาในการต่อสู้ระหว่าง turn ด้วยนะครับตัวเกมจะเป็นเกม turn-based เนาะแล้วก็ภาพกราฟิกถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดี เลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะ แต่ว่าราคาตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะ ราคาเนี่ยมันก็จะไม่แพงอะไรมาก ก็สามารถไปซื้อลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมต่อมาที่เป็นแนวซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Highway to Undead นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้ แล้วก็ในการเอาชีวิตรอดนี้เราเนี่ยจะต้องหาของหาทรัพยากรเพื่ออยู่รอดให้ได้ ตัวเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เน้นหนักในเรื่องของการหาของมาประทังชีวิตอะไรมากมาย มันจะเน้นหนักในการทำ quest หาของแล้วก็ขับรถซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดี มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับ ภาพตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว polygon นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมแนวสไตล์ขับรถยิงซอมบี้อยู่ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เล่น cross platform กันได้นะครับแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Grand Hero เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ตัวเกมนี้จะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เน้นการประจนภัยในโลกกว้างเนาะเราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็ได้ตามแบบสไตล์ของเราเลยนะครับยังมีสี่คลาสตัวละครให้เราได้เลือกเล่นกันอีกด้วยเหมือนกันตัวเกมก็ยังมีโหมด พี วี พี โหมด พี เค ต่อสู้กับผู้เล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนาะในส่วนงานภาพของกราฟิกของตัวเกมนี้จะเป็นกราฟิกแนว Pixel Art แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นโลก Open World เราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็แล้วแต่เราเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามองหาเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อยู่แล้วนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวยิงกันบ้างแล้วก็มาแนวไซไฟกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Galaxy War Space เอฟ พี เอส Shooter นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราเนี่ยรับบทเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนที่จะมายึดครองโลกนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการเล่นแบบยิงยานอวกาศกับการเล่นแบบยิงเอเลี่ยนที่ลงมาให้เราได้ยิงนะครับซึ่งการยิงอวกาศของตัวเกมนี้เนี่ยเหมือนเราเนี่ยจะได้ขึ้นไปในยานแล้วก็ยิงยานต่างๆเกมที่ไม่ได้มีการวิ่งอะไรนะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยยืนยิงเท่านั้นสามร้อยหกสิบองศาเลยก็ถือว่าดีพอสมควรนะสำหรับเกมยิงที่เดินไม่ได้นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้แล้วก็ภาพกราฟิกจะเป็นแนว polygon นั่นเองนะฮะเกมแนวสร้างเมืองบริหารจัดการบ้านเมืองแล้วก็เป็นแนวล่าสัตว์กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Legacy of Tron นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะต้องเป็นหัวหน้าเผ่าที่จะต้องจัดตั้งหมู่บ้านแล้วก็พาลูกบ้านเนี่ยอยู่รอดให้ได้ในแต่ละวันนะครับซึ่งในการอยู่รอดเราเนี่ยจะต้องออกไปล่าสัตว์ต่างๆเพื่อนำมาประทังชีวิตในแต่ละวันด้วยตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นชิวๆเนาะก็จะมีอยู่สองโหมดก็คือจะเป็นโหมดบริหารจัดการแล้วก็จะเป็นโหมดล่าสัตว์นะครับในโหมดล่าสัตว์เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเขาจะมีความน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวสไตล์ อาร์ ที เอส หรือว่าแนวสไตล์ยูริกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Grand Tactics นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องควบคุมเหล่าทหารในยุคสมัยสงครามโลกเนี่ยไปต่อสู้กันนะครับเพื่อชิงดินแดนต่างๆนะครับเราเนี่ยยังสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นในเรื่องของสหรัฐอเมริกาเยอรมนีหรือว่าโซเวียตก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนวบริหารจัดการเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการส่งทหารส่งฐานทัพต่างๆไปต่อสู้กันด้วยแล้วก็ตัวเกมนะครับก็จะมีการอัปเกรดฐานทัพของเราให้ใหญ่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งอัปเกรดเท่าไหร่ตัวทหารที่เราส่งไปเนี่ยหรือว่าตัวอุปกรณ์ยานยนต์ต่างๆเกี่ยวกับทหารเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่เก่งเพิ่มมาขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวสไตล์ผ่อนคลายกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Lego Boy นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Lego Boy เนี่ยจะเป็นเกม Lego ที่จะเอาไว้เล่นผ่อนคลายนะครับซึ่งผ่อนคลายยังไงก็คือตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่มีมินิเกมให้เราได้เล่นกันเยอะแยะมากมายภายในตัวเกมไม่ว่าจะเป็นการต่อ Lego นะครับแข่งรถจับตุ๊กตาหรือว่าจะเป็นจับคู่ในเรื่องของกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์เลโก้หรือก็อยากหาเกมใหม่เล่นอยู่เกมนี้ตอบโจทย์ มากๆเลยทีเดียวเกมแนวสไตล์ต่อสู้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า True Striker จากทางค่าย Crunchyroll นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมต่อสู้แนวสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักสู้ต่างๆที่จะต้องไปต่อสู้กันไม่ว่าจะเป็นการออกท่วงท่าการใช้อาวุธต่างๆมันจะมีท่วงท่าให้เราได้ไปออกกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่จะสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้แล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยจะเป็นงาน art เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีโหมดอื่นๆอีกมากมายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองด้านข้างนั่นเองนะครับเกมรถที่ภาพกราฟิกค่อนข้างที่สวยแล้วก็ระบบฟิสิกส์ค่อนข้างสมจริงนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Gran Velocita นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มันจะเป็นเกมคล้ายๆของ X-Car Street เลยแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นความสมจริงในเรื่องของระบบฟิสิกส์ยางระบบฟิสิกส์รถต่างๆแล้วก็มีการเสียสมดุลระหว่างการวิ่งด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมก็จะมีโหมดการขับรถแข่งรถก็มีเหมือนกันแล้วก็จะมีโหมดที่แบบเอาไว้ขับรถชิวๆขี่บนเมืองก็ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของตัวรถนะครับก็จะมีรถให้เราเลือกขับกันเยอะแยะมากมายมีระบบการตกแต่งตามที่เราต้องการก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เกมแนว roguelite อาร์ พี จี แล้วก็เอาไปเล่นสนุกเล่นเพลินๆกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Enter the Dungeon นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องตะลุยไปใน dungeon ต่อสู้กับพวกปีศาจแล้วก็เอาชีวิตรอดออกมาได้ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตาย เมื่อเราตายเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าจุดเริ่มต้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ละอาวุธปืนก็จะมีความสามารถที่เก่งกาจแล้วก็แตกต่างกันไปด้วย ตัวเกมนะครับก็ยังสามารถเชิญเพื่อนเล่น co-op กันได้นะ ตัวเกมก็สามารถทดลองก่อนค่อยซื้อก็ได้นะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือด้วย ให้เล่นก่อนในด่านแรกนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นในด่านต่อไปเนี่ยก็ต้องซื้อนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากลองก็สามารถไปลองก่อนได้นั่นเองนะเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ไม่เน้นกราฟิกกันบ้างแล้วก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่กันบ้างนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Outlander นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Outlander เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกสุดแฟนตาซี แล้วเราเนี่ยจะต้องฟาร์มทรัพยากรต่างๆ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องออกไปผจญภัยเพื่อต่อสู้กับบอสนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยเล่นได้อย่างอิสระเลยเดินไปไหนก็ได้จะเล่นตาม quest ก็ได้หรือว่าจะเดินบน map ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันใหญ่มากๆ map ภายในเกมเนี่ยมันใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับตัวเกมก็ยังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นกับผู้เล่นเล่นกับเพื่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมีการอัปเกรดอาวุธมีการ craft อาวุธนะครับแล้วก็มีการพัฒนาตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนกราฟิกกราฟิกภายในเกมเนี่ยจะเป็นแนว polygon นะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับ ยี่สิบ เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม